สวัสดีครับ พี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศ ของการเปิดวงนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ในงานก็มีรถแห่นะครับ สาวน้อยเต้ยเสดิร์ดนะครับ ทั้งสองคันนะครับ แล้วก็ไทยรถแห่นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องชมบรรยากาศนะครับ ในงานวันนี้นะครับ ทีมงานก็กำลังเตรียมอ่าข้าวของนะครับกำลังเร่งระบบนะครับ ตอนนี้อยู่บนเวทีสังเกตได้เห็นเฮียหน่อยนะครับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับกำลังตรวจเช็คระบบนะครับ โอ้ทีมทัพก็มาแล้วครับ นี่ทีมทัพป๋าเฟื่องมาแล้วครับ นี่พี่บองดำก็มาแล้วครับ โอ้ยมาถึงงานแล้ว โอ้มานานยังครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานแหละครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
โอ้ยสุดยอดเลย
จนจนจะกลับก่อนธรรมนูญแล้วครับผม เห็นธรรมธรรมนูญถ่ายหลายแล้วผมว่าจะจับก่อนนะ
ถ่ายเบิดแล้วเนาะธรรมนูญถ่ายเบิดแล้วกลับตัวอยู่หยัง
ไม่เหลือให้ผมถ่ายบ้างเลยอะเนี่ยถ่ายยังไม่ทันหยุดเลยนี่จักถ่ายหยังของแกก็หรอก
นี่ครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์สัมภาษณ์ภายในงานนะครับ พาไปสัมภาษณ์สอก็มาแล้วครับ สวัสดีครับสอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาถึงนานยังครับอ๋อมาถึงนานแล้วนะครับ นี่สอกำลังกำลังพักผ่อนนะครับ ชมบรรยากาศในงานนะครับ เดี๋ยวกลับมาหาใหม่ครับ พี่จอยครับ พี่จอย พี่จอยมาถึงงานนะครับ
ไอ ตอนนี้รอรอฟังเสียงตู้เจ้าของครับ
มาฟังเสียงนี่ครับ
ครับ
โอ
จากย้ำไหน้ผู้จะได้ฟัง
ครั้งแรกว่าครับที่ออกพื้นที่
แม่นครับครั้งแรกเลยครับ
ที่ผ่านมาบ่ได้ไปไส
อยู่ แต่ก่อนน่ะอยู่อยู่ในอยู่ในกะลา
แต่ก่อน
อยู่ในกะลา
โอ้อยู่ในกะลา
แม่นแล้วนี่ออกออกนอกกะลาแล้ว
ตอนนี้ออกมาเช็คระบบ
แม่นแล้วครับ
เดี๋ยวจังหน่อยพี่จอยพาไปเบิ่งในเด้อ
ได้ครับ อันนี้งานแรกเนี่ยนะ
ครับงานแรก
งานแรกครับผม
มาฟังระบบเสียงครับเป็นตู้อเมเจอร์นะครับ
ครับ ครับผม
ทั้งหมดนะครับ ที่พี่จอยดูแลอยู่นะครับ ที่บริษัทอเมเจอร์ดูแลอยู่นะครับ
ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวมือเลี้ยงภาพฟังเสียง เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปคลิปหนึงนะครับ ให้พี่จอยพาไปเบิ่งระบบนะครับ
ได้ครับผม
อ่าโอเคครับขอบคุณพี่จอยครับ
ครับ
อีกหนึ่งท่านครับ พี่กบครับ แล้วก็คุณพ่อครับนี่อยู่ด้วยกันทีมงานทีมงานทีมงานเก่าร่วมงานด้วยกัน
ครับสวัสดีครับ ทีมงานเก่า
ครับ
ทีมงานเก่าพ่อกัน
เริ่ม
ครับ
ก็ลากสากโตมาทำกันเลย
ผมอยู่
จัดกบ
ผมอยู่สิบห้าปี
เออผมอยู่โอ้หลายผมหลาย
ออกไล่กันมันบอก
ออกไล่กัน
วันนี้พี่กบก็มาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์
พอดี แมน แมนมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ ครับ
พอดีอันเอาตู้มาขึ้นรถเฮีย
อ๋อ๋อ
อยู่เชียงยืน
ครับ
ก็เลยว่าห่วยมันอยู่ไกลแล้วตัวเนี่ย
ครับ ก็เลยมาให้กำลังใจ
แม่ก็เลยได้โอกาสพอดีมาให้กำลังใจ
เดี๋ยวรอฟังระบบใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นกำลังใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์
แมน สาวน้อยและพลโช แมนแมนแมนแล้วก็
อ่าส่วนของพี่กบใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วบ่ครับ
ของไอ้เปิดวงวันที่สามสิบเอ้ยเปิดวงวันที่สี่ตุลา
อ๋อสีตุลานะครับ ไปให้กำลังใจ
เขาเขาซ่อม เขาซ่อม เครื่องเสียงเขาซ่อมสามสิบกันยา
นี่ครับ ไปให้กำลังใจพี่กบน้ำนะครับ พี่น้องครับ เอาเดี๋ยวพาชมบรรยากาศภายในงานครับ เอาพระเอกในงานเฮาโอ้คือแดงตัวจะไว้เนี่ย
ครับผม
แดงตัวจะเว้นเนี่ย
บอแต่งมา มางานนี่สิครับมา มาเต้น
มาโอ้ยมือเคลื่อนนี่เต้นสุดยอดหลายนี่นี่นี่เพิ่นแฮงเต้นสุดยอดเลยมือเคลื่อนนี่เต้นเต้นอยู่มองมุมนั้นแม่นั่นมุมนั้นมุมนั้นเออสุดยอดเลย
บ่
ครับผมขอบคุณครับ ครับนี่
อาจะจะชวนพี่น้องขอคุมนะมื้อแรงซ่องไหนครับเนี่ย
ครับ
ซ่องไหนครับ
ธรรมนูญเศร้าครับ
โอ้อาจารย์ธรรมนูญ
แมนครับ
เอ๊ะเดี๋ยวออกซ่องแง่ว
ครับ
เดี๋ยวออกซ่องแง่ซ่องแง่
เมื่อเมื่อแรงเรียนตลกวะนี่
บ่ได้เล่นครับคนละวง
อ๋อคนละวงเนาะแต่ว่ากับมีแจมน้ำเนี่ย
กะ
ได้คืนบ่เมื่อแรงได้คืนบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนครับ บ่หูเอื้อนครับ
บ่รู้คือกัน
บ่ได้ขึ้นมาเพราะว่า
ตามสถานการณ์เนาะอ่ะเดี๋ยวพาชมระบบครับ
ครับผมไป
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาคิดถึงฉันบ้างที่มาคิดถึงฉันบ้างอย่าหลอกให้หลงอย่าหลงนั้นก็แมนบอกแฟนแฟนไอบอกแฟนแฟนบอกแฟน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 บอก
นี่ครับเฮียหน่อยก็กำลังเช็คระบบนะครับ
ในความ
เสียนนท์ก็กำลังเช็คระบบนะครับ
ได้ไหมไอสิไหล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 ไผต่อไผมาอยู่ในสเปค
เข้าไทยบรรยากาศเลี้ยวๆเลยครับ ตอนนี้ครับ
นั่งจอง
นี่ครับเฮียหน่อยกำลังเช็คระบบครับกำลังตรวจสอบทีมงานครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกท่านทุกคนครับนะครับ
ร้อน
เดี๋ยวส่งมอบเอ่อหน้าที่นะครับให้กับรถแห่ลำเพื่อนเป็นเสด็จด้วยที่หนึ่งเดี๋ยวพี่ไทยรถแห่ทิ้งท้ายได้เนาะ
นี่ครับ เอาภาพบรรยากาศในงานมาฝากครับ นี่ครับพี่น้องก็มาปูเสื้อปูสาดเตรียมเบิดแล้วนะครับ
คนจังจีเข้ามาหลาย
อีกสักครู่ก็น่าจะเตรียมเบิดแล้วครับ
บ้านท่านตองเองนะครับ
บริเวณนี้ครับ ตอนนี้มามามาเตรียมความพร้อมแล้วครับ
เอกลำเพลิน ขอบคุณครับ
เตรียมความพร้อมแล้ว
เพิ่นเกียร์น้ำเด้อพี่น้องเด้
นี่คุณแม่มาทา
อบ้านท่านตองเอง
คุณแม่มามามาแต่ใสเนาะครับ
มาแต่จุมแพจ้า
ชุมแพถือไม้นะครับโอ้มาแต่ชุมแพมาหลายคนบ่ครับ
ขอบคุณ พี่วรชัยด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณบ้าน
พวกนั้นเพิ่นอยู่อั่น
พี่เกมกมลชัยด้วย
โอ้ มาสองคน มามามือเศร้านี่บ่ครับ
ขอบคุณพี่ใหญ่แหว
จ้า
ส่งกำลังใจ
โอ้ บานนี้มือแรงกลับย่ามไหนครับนี่
ใจคนเก่งคนแบบ
เศร้า โอ้มือเศร้าเลย โอ้ยนี่ครับคุณแม่มาจองหนาเวทีเบิ่งครับ ระยะ
รถบัสมา
ระยะน้อยเดียวครับ มือเศร้าจังเมื่อ
จ้า
อ๋อครับโอ้ยสุดยอดเลยครับคุณแม่ ติดตามผลงานอลังการครับอลังการ
ไม่แม่เลยไป
แม่นครับอลังการแห้งเมื่อคืนนี่ผมเบิ่งนี่โอ้ยไฟแสงสีหลายแห้งครับ แม่นครับ ระวังเป็นลมไฟแสงสี
เพราะว่าอีแม่เบิ่งนั่นนี่ป้าไฟลายกระดอก
หลายครับ
แม่พกแว่นตามาพร้อมเลยจ้ะ
ครับ หลายครับ แม่นครับ เอาเดี๋ยวมือแรงคุณแม่มวนๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ ครับนี่ครับ เอาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องในชมภายในงานครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ